เฮ้ย บอส
อืม
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย กูบอกให้มึงช่วยซักผ้าแต่ไม่ได้ให้ซักตัวนี้ซะหน่อย
โถนี่มึงจะอายอะไรเนี่ย มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว แล้ววันเกิดกูปีก่อนๆก็มึงไม่ใช่เหรอซื้อกางเกงในมาให้กูอะแล้วปีที่ผ่านมาก็ซื้อบ็อกเซอร์ให้กูเนี่ย ในสายตากูเนี่ยกูไม่ได้มองมึงผู้หญิงเลยนะกูมองมึงเป็นเพื่อนนักรบที่ออกรบมาด้วยกันและไอ้พวกชุดชั้นในของมึงต่างๆห้อยไว้อ้อมบ้านขนาดเนี้ยมีตัวไหนบ้างที่กูไม่เคยเห็นนะ ทำเป็นอายไปได้
ได้ งั้นรอกูหาแฟนให้ได้ก่อนนะ แล้วกูจะย้ายออกไปทันทีเลย
จ้า เราเป็นเพื่อนกันมา10 ปี ตั้งแต่เรียนจบมหาลัยเธอก็ไม่เคยมีแฟนเลย ผมเป็นเพื่อนผู้ชายคนเดียวที่เธอมีอยู่ โหโคตรคิมโมเลย เฮ้ย
ตั๊ก คือ ผมชอบคุณมานานแล้วอะเป็นแฟนกับผมได้ไหม
เออ คือว่าขอโทษทีนะ แต่ว่า ฉันมีแฟนแล้วอะ
อุ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงอย่าทำแบบนี้อีกนะเว้ย ตัดโอกาสกูหมดอะเผื่อสาวๆที่ชอบกูเขาไม่กล้ามาจีบกูพอดี
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะ คนอื่นอ่ะเขาดูออกว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนกัน ฮะ นี่อย่าบอกนะว่ามึงแอบชอบกูอะฮะ
จะบ้าเหรอเพื่อนกันเขาไม่พูดเรื่องความรักกันหรอกเดี๋ยวก็เสียเพื่อนกันพอดีอะ
เออ กูจำได้นะ มึงเคยบอกกูตอนเรียนจบนี่ ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เย้ เรียนจบแล้ว
เอ้า มึงซื้อมาเป็นของขวัญให้กูไม่ใช่เหรอแล้วไปถ่ายแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ใช่ไง แต่กูจะยืมถ่ายหน่อยไม่ได้เหรอวะ มึงนี่ขี้เหนียวจริงๆเลยนะ มา ชนแก้วกันดีกว่า ฉลองเรียนจบพร้อมวันเกิด
เย้
โอ๊ยอย่าแย่ง
กินด้วยดิ รู้จักปะ
แฟนเจแม่ใช่ไหมเอาบ้า บอส
อืม
มึงว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้จริงๆเหรอวะ
เป็นได้ดิก็เหมือนมึงกับกูนี่ไง เมื่อก่อนเราก็เป็นเพื่อนกันใช่ปะล่ะ
แล้วตอนเนี้ย
<laughs> ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แล้วอนาคตต่อไปแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่มึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับกูเลยนะเว้ย เข้าใจไหม กูว่ากูดื่มไม่ไหวแล้วว่ะ กูนอนก่อนดีกว่าตามสบายเลยเว้ย
โอ้ย
เราคงต้องเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เพื่อที่กูจะได้อยู่กับมึงตลอดไปไง งั้น ก็อวยพรให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปสิ แบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ย ตอนนั้นผมคิดว่าผมยังมีเวลาอีกเยอะ รอให้ผมพร้อมและกล้ากว่านี้ก่อน แล้วผมจะสารภาพกับเธอ จนมาถึง โทษทีนะที่มาสายอ่ะ ผมเป็นแฟนเธอครับ
บอส พอได้แล้ว มึงไม่ต้องแกล้งเป็นแฟนกูแล้ว
สุดท้ายต้องยอมปล่อย
ตอนเนี้ยกูกับไฟอะเราคบกันแล้วนะ
ให้เธอไปกับเขาแม้ว่าหากเฮา
ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผมชื่อไฟท์ เป็นแฟนตั๊กครับ
สิไปต่อบ่ได้
อ๋อ ยินดีด้วยนะเว้ย ในที่สุดก็มีของสักทีอ่ะ
แต่อ้ายยัง
นี่มึงรอมาตั้ง5 ปีอ่ะ
ฮักจนเสี้ยวนาที
แล้วดอกไม้นี่เอามาให้กูเหรอ
สุดท้ายก่อนที่เธอจะปล่อยมือฉันไ
ใช่ คือพอดีกูเจอมันวางอยู่หน้าล็อบบี้อ่ะ แล้วกูเสียดายไง กูรู้ว่ามึงชอบ กูก็เลย หยิบมาฝากเอาไป
ป เป็นของเขา
ขอบใจมากเลยนะ
อยากจะกอดเธอไว้
เออ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ต่อไปนี้คงเหลือแค่เงา
พรุ่งนี้กูย้ายออกแล้วนะ
กับความทรงจำเก่า
ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอก
ไปกันเถอะที่รัก
ๆที่พอบรรเทาความเศร้าเวลาคิดถึงเธอ โอ้ แต่อ้ายยัง
กูชอบมึงว่ะ
ฮักจนเสี้ยวนาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะปล่อยมือฉันไป
เป็นแฟนกันนะ
ไปเป็นของเขา อยากจะกอดเธอไว้ต่อไปนี้คงเหลือแค่เงา
บอส
หืม
กับความทรงจำ
นี่มึงไม่เสียใจเลยเหรอวะ
เก่าๆ
กูกำลังจะไปแล้วนะ
ที่พอบรรเทาความเศร้าเวลาคิดถึงเธอ
เสียใจ เสียใจทำไมวะ กูดีใจต่างหากล่ะ บ้านจะได้เงียบสักทีไง
พอบรรเทาความเศร้าเวลาคิดถึงเธอ
แล้วกล้องเนี่ย ไม่ชอบเหรอ
ชอบสิ ก็มึงซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้กูไง แถมยังตั้งใจเก็บเงินเพื่อซื้อให้กูด้วยนะ
งั้น เรามาถ่ายรูปคู่รูปสุดท้ายด้วยกันไหม
มองเขาและเธอ มีรักให้กันแต่คือฉันที่ไม่มีใครข้างกายดูเหมาะสมชื่นชมเมื่อเธอยิ้ม
มาแล้วครับ
แฟนมึงมาแล้ว
พราย
มึงไปก่อนดีกว่า
สมกันส่วนฉัน
เดี๋ยวเก็บให้นะ
คงต้องเจ็บช้ำใจเก็บเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้ เป็นความลับเรื่องเดียวที่อยู่ข้างใน
แล้วนี่ชอบตั๊กตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือความรักของใจ
ก็ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมทำงานบริษัทเดียวกับตั๊กอะ
ความในที่
ตั๊กเนี่ย คือรักแรกของผมเลยนะ
อาจเคยได้ไม่อยากเป็นคนที่ทำร้ายใคร
ทีแรกผมก็นึกว่าพวกคุณสองคนเป็นแฟนกันซะอีกอะ พอมารู้ทีหลังว่าพวกคุณเป็นแค่เพื่อน ผมก็เลยรีบหาโอกาสบอกรักตั๊กเลย ตอนแรกก็แอบกังวลอะ
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน
ว่า จะโดนเทหรือเปล่า แต่ผมดันโชคดีอะดิ ที่ตั๊กตอบตกลงอะ
เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไง ไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกา
เรียบร้อยครับ
ยอยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร
ขอบคุณมากเลยนะครับ
สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตกสลายเพราะใจฉันเอง อยากขอให้เธอกับเขารักกันไม่มีใครทำไมต้องแตกแยกไป ส่วนตัวฉันขอพรเรื่องเดียวเธอได้ไหมคืนความรักนี้ไป เป็นความในที่ไม่อาจเผยได้ไม่อยากเป็นคนที่ทำร้ายใคร
บอส กูมีความลับจะบอกมึงอะ ความจริงก็คือ กูชอบมึงตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะเว้ย
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกา
แต่ว่ากูไม่กล้าบอกมึง กูกลัวว่า
ย
มึงจะคิดกับกูแค่เพื่อน
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร
กลัวว่าถ้ากูบอกไปแล้วเนี่ย ความเป็นเพื่อนของเราจะไม่เหมือนเดิม
สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตกสลายเพราะใจฉันเอง
งั้น กูจะรอมึง5 ปีนะ ถ้าภายใน5 ปีนี้มึงมาบอกชอบกู กูจะตอบรับทันทีเลย
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกายอยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แต